สถานการณ์ปัญหาที่สอง จากสถานการณ์ปัญหาที่ผ่านมา เมื่อเด็กหญิงทิฟฟานี่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้แล้วนั้น เด็กหญิงทิฟฟานี่ได้รับมอบหมายงานใหม่ที่ใหญ่ขึ้น โดยให้วิเคราะห์สาเหตุของปัญหาที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก ซึ่งเด็กหญิงทิฟฟานี่ได้รับข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้ประกอบในการหาสาเหตุดังนี้ ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาประเทศไทย พบว่าโลกมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดความแปรปรวนของภูมิอากาศ ฤดูกาล และปริมาณน้ำฝน สิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลกระทบต่อประเทศไทยไม่ต่างจากประเทศอื่นๆในโลก ข้อมูลจากองค์กรอุตุนิยมวิทยาโลก พบว่าโลกกำลังเผชิญกับปัญหาที่ชั้นบรรยากาศของโลกหนาขึ้น เนื่องจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่มาจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงต่างๆ เมื่อชั้นบรรยากาศหนาขึ้น จะกักเก็บรังสีอินฟราเรดที่ควรจะหลุดลอดไปสู่ห้วงอวกาศ ผลที่ตามมาคืออุณหภูมิของชั้นบรรยากาศโลกและมหาสมุทรกลับอุ่นขึ้นจนอยู่ในระดับอันตราย มีการเกิดภัยธรรมชาติรุนแรงต่างๆ จากเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไปทั่วโลก เช่น เฮอริเคน ไต้ฝุ่น โคลนถล่ม ภัยแล้ง และน้ำท่วม ในทั่วภูมิภาคเอเชียและอเมริกากลาง ข้อมูลจากกรมป่าไม้ พบว่าพื้นที่ป่าโดยรวมมีปริมาณที่น้อยลงเรื่อยๆ เพราะมนุษย์ได้ตัดไม้ทำลายป่าอย่างมาก และยังคงทำลายอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้พื้นที่ป่าและนำต้นไม้ไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ จากข้อมูลของปัญหาต่างๆ ที่เด็กหญิงทิฟฟานี่ได้รับมานั้น เป็นปัญหาในระดับโลก ซึ่งเด็กหญิงทิฟฟานี่ไม่สามารถวิเคราะห์ได้เพียงลำพัง จึงได้ขอความช่วยเหลือจากนักเรียนที่เป็นสมาชิกในกลุ่ม ให้ช่วยกันวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร และเมื่อสามารถวิเคราะห์หาสาเหตุได้แล้ว เด็กหญิงทิฟฟานี่และนักเรียนจะต้องช่วยกันเผยแพร่สาเหตุของปัญหา เพื่อให้คนในประเทศและเพื่อนบ้านสมาชิกอาเซียนที่จะเข้ามาในเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ตระหนักถึงความสำคัญและหันมาช่วยกันลดปัญหาดังกล่าว